สาวเริ่มทำบัญชีครัวเรือนมานานยังคะ
ก็ประมาณสัก10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ทำไมถึงคิดเริ่มทำบัญชีครัวเรือนนะคะ
ก็ คิด อยากจะ ทำยังไงจะบริหารเงินให้มันพอจ่ายในครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้างก็อย่าให้มันเกินกำลังนะเพื่อที่จะได้ส่งเสียลูกให้เรียนได้จบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาคิดว่าเราน่าจะจดเรื่องรายรับรายจ่ายก่อนนะคือคิดให้ตัวเองจะสำนึกคิดมาเองว่าต้องมีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนว่าเรารับมาเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนที่เหลือจะต้อง เป็นหนี้เขาอีกสักเท่าไหร่ อันนั้นนะคะมันเป็นตัวคิดเพื่อที่จะได้จัดการเรื่องให้ลูกได้เรียนหนังสือได้
อืม
อย่าง ตลอดรถฟังนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโทษนะคะตอนที่จะทำบัญชีครัวเรือนอันนี้มีหนี้มีสินอะไรมั้งไหมคะหรือว่าเรื่องลูกอย่างค่ะ
ก่อนนั้นนะก่อนนั้นไม่มีเลยค่ะเพิ่งมามีหนี้เอาตอนมันลูกเรียน3 คน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอทำบัญชีครัวเรือนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะ
คนต้องไป ก็ได้เห็นการรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถที่จะอะไรควรจะลดลงบ้างนะคะที่จริงๆแล้วก็
ค่ะ
ในครอบครัวนั้นจะต้องคำนึงถึงสิ่งที่ไม่ควรจะจ่ายที่ไม่มีประโยชน์ต้องตัดไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอีกข้อหนึ่ง ที่จะต้องลดคือ รายจ่าย ส่วนมากจะเป็น อะไรที่ควรลดก็ต้องลดทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ แล้วมีเงินเก็บมั้งไหมคะหลังจากทำแล้ว
ก็มีเงินเก็บค่ะมีเงินเก็บส่วนหนึ่งด้วยเราจะต้องฝากออมไว้ด้วย
หนี้สิน หนี้สิน อ๋อ อ๋อค่ะ
ต้องมีเงินออมด้วย
ค่ะ
แม้ว่าจะส่วนหนึ่งเราเป็นหนี้แต่ส่วนหนึ่งเราต้องออมไว้ก่อนแล้วค่ะ
อืม ค่ะ แล้วพี่ มีใครเข้ามาให้ความรู้หรือสร้างความเข้าใจในทำการทำบัญชีครัวเรือนยังไงบ้างอะคะ
ก็มีหลาย
ค่ะ
หน่วยงานเหมือนกันนะคะแต่ว่าหน่วยงานที่บางหน่วยงานก็มา แค่เอามาให้แล้วก็กลับไปเฉยๆไปเงียบไปเลยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อมามีกลุ่มหนึ่งกลุ่มเรียกว่าองค์กรภาคประชาชนนี่แหละค่ะ
อืมค่ะ
ที่ทำให้ประทับใจแล้วก็อยากจะทำมากขึ้น
อืม
ค่ะ
อะไรอะคะอะไรเป็นตัวกระตุ้นที่พี่บอกว่าประทับใจแล้วอยากทำมากขึ้น
เขาก็เห็นความสำคัญของเราว่าเอ๊ะที่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากในใจของพี่เองใช่ไหมเขาก็เห็นความสำคัญตรงนี้ว่าคนที่มีจิตสำนึกตรงนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะเขาก็อยากจะมา
อืม อืม
เสริมเติมต่อให้
ค่ะ
แล้วก็ให้เราได้ทำต่อไปแล้วก็
ค่ะ
อยากจะแนะนำให้คนอื่นมาทำเหมือนใครเราบ้างเพื่อที่จะได้ลดภาระหนี้สินลง
ค่ะ
ได้ลดรายจ่ายลง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากในตัวของพี่แล้วนะคะพี่เผยแพร่บอกต่อไปยังไงบ้างคะ
ข้อบอกแนะนำบอกว่าทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยเราจะได้เห็นตัวของเราได้เห็นการรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนนะถ้าเราไม่จดไว้เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจดเราจ่ายอะไรไปบ้างเท่าไหร่เราก็ลืมซะ
อืม
ทีนี้พอคิดจะจ่ายก็จ่ายไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราจดไว้เราบังคับตัวเองได้แล้วว่าวันนี้เราจ่ายไปมากแล้วนะต้องงดอันนั้นควรจะงดก็งดไปเลย
ค่ะแล้วมีไหมคะบางส่วนที่แบบว่า ทำตามแล้วก็ล้มเลิกไปกลางคันมีบ้างไหมคะทำบัญชีครัวเรือนแล้วก็เลิกทำกลางคัน ในชุมชนของพี่มีไหมคะ
อ๋อมีเหมือนกันค่ะ
สาเหตุเพราะอะไรอะคะพี่
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีรายได้ที่จะเอามาจดไว้มันเป็นส่วน ให้กำลังใจตัวเองอ่ะเขาบอกว่ามีแต่รายจ่ายมีแต่หนี้ไม่อยากจะจดเลยจดแล้วใจไม่ดีอย่างนั้นนะค่ะ
อืม
แต่สำหรับพี่เนี่ยมันเป็นข้อ มันเป็นตัวเก่งที่จะต้องจดนะถ้าเรายิ่งมีหนี้เรามีรายจ่ายเยอะเรายิ่ง
อืม
จดเพื่อที่จะบังคับตัวเราให้อยู่ค่ะอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดที่ต่างจากเพื่อนค่ะ
อืม อืมค่ะ อืมแล้วจากวันนั้น10 ปีมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ ก็รู้สึกว่าปรับตัวเองให้อยู่ตัว
ค่ะ
ค่ะเป็นความปรับตัวเองให้อยู่ตัวคือทุกอย่างที่ไม่เป็นประโยชน์พี่จะไม่จ่ายจะไม่ซื้อแม้แต่การอาหารก็เลยกันอาหารทุกอย่างที่มันเป็นอาหารประเภทขยะใช่ไหม
อืม
พี่ก็จะงดไปเลยบอกลูกว่าไม่ต้องจ่ายไม่ต้องไปซื้อมากินนะเรากินผักที่เราปลูกเองผักข้างรั้วแล้วก็ปลาที่เรา
อืม
สามารถซื้อหาในชุมชนที่มันไม่แพงค่ะไม่ต้องซื้อมาจากที่ตลาดไม่ต้องซื้อของแพงๆไม่ต้องซื้อของที่ว่า ราคาแพงแต่อาจจะไม่ดีก็ได้จริงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้อาหารสำเร็จรูปมันมีเยอะพี่ก็จะไม่ค่อยซื้อ
ค่ะ ค่ะ
พวกนั้นจะส่วนมากจะทำกินเอง
ค่ะ ค่ะ
ผักก็จะหามาทำเองแล้วลูกเวลาไปเรียนหนังไปทำงานตอนนี้ทำงานแล้วกลับมาอยากจะกินกับข้าวของที่แม่ทำ
อืม
บอกอร่อย
อืม อันนี้มีการสอนลูกให้ทำบัญชีครัวเรือนด้วยบ้างไหมคะ
สอนด้วยค่ะบอกว่า
เขาทำไหมคะ
ก็ทำค่ะก็บอกว่า บอกก็ว่าให้ทำบัญชีรับจ่ายไว้นะ เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราจ่ายไปอ่ะมันสำคัญแล้วมันมี
ค่ะ
ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนถ้ามีประโยชน์น้อยก็ งดมันบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่ หลายคนพูดนะคะว่าบัญชีครัวเรือนช่วยแก้ปัญหาได้ทุกด้านในส่วนตัวของพี่แก้ด้านไหนบ้างคะ
ก็แค่ด้าน การจ่ายที่ไม่สมควรจะจ่ายนั่นแหละเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดพี่ว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ช่วยเหมือนสร้างนิสัยตัวเราให้มันมีความระมัดระวังยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้พี่สาวสมมุติว่า จะมีคนเริ่มทำบัญชีครัวเรือนจะแนะนำเขาไงคะเริ่มแรกเลยควรทำยังไงดีคะ
ก็ อยากให้เขารู้อยากบอกให้เขาว่า ถ้าเราอยากจะปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมของเราไปให้กับครอบครัวของเราได้ มีความ มั่นคงทางการ อะไรอะ ทำให้ครอบครัวมันดีขึ้นนะ
ค่ะ
ก็ควรที่จะทำบัญชีครัวเรือนนะเพื่อที่จะได้แยกแยะได้ถูกต้องว่า อันไหนเราจ่ายสมควรจะจ่ายเราก็ต้องบังคับเอาไว้เช่นว่า อันนี้เราจะต้องฝากกันมีเงินออมนะเราต้องเตรียมไว้ออมละ
อืม
นั้นพรุ่งนี้ ลูกจะเป็นค่าเทอมของลูก
อืม
ก็ต้องเตรียมไว้ส่วนหนึ่งแล้ว
อืม
เราจะได้แยกประเภทได้ว่า เราควรจะจ่ายตรงไหนเท่าไหร่แล้วควรจะหามาเท่าไหร่
ใช่ อืมค่ะ
ค่ะ อันนั้นนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ